สวัสดีครับทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องจักรวาลทำมือช่องเล็กๆกระโปกกระโปกที่จะเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมาเล่าให้กับทุกคนฟังในเวอร์ชั่นที่เป็นตัวของตัวเองนะเน้นมันเน้นฮาไม่เน้นถูกต้องข้อมูลผิดบ้างถูกบ้างก็ขออภัยนะครับผมคนพากย์กากคนตัดต่อไก่เนี่ยก็ขออภัยอีกรอบนะครับทุกคนเนี่ยสามารถให้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็ complain อะไรต่างๆเนี่ยผ่านทางช่องทางคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมพวกเราเนี่ยก็คอยอ่านอยู่นะก็ขอขอบคุณนะครับผมที่คอยสนับสนุนกันมาจนถึงตอนนี้นะครับผมเอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเราเนี่ยมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับโดยเรื่องราวที่ผมเตรียมมาในคลิปนี้นะครับผมจะเป็นการพูดถึงเทพีองค์หนึ่งนะซึ่งเราก็ไม่ได้พูดถึงเธอมานานนะครับผมนั่นก็คือเทพีอโฟไดเจ้าแม่โอลิแฟนของเรากับคู่กรณีนั่นก็คือเจ้าหญิงชาวมนุษย์คนหนึ่งถ้าอย่างนั้นก็ ขอให้ทุกคนเตรียมตัวแล้วก็รับฟังกันได้เลยนะครับผมเอาละ <coughs> เรื่องนะครับผมมันเริ่มมาจากราชาคนหนึ่งเนี่ยไม่ปรากฏที่มานะว่าเป็นราชาจากแคว้นไหนเมืองอะไรหวังว่าเออจะไม่ใช่เมืองทีฟส์นะเมืองนั้นเนี่ยโดนเทพกรีกเล่นไปเยอะ <laughs> นะก็เป็นราชาจากเมืองฟาฟาอเวนั่นแหละครับราชาครับผมมีลูกสาวสามคนคนแรกเนี่ยเป็นตัวประกอบ A ครับผมคนที่สองเนี่ยก็เป็นตัวประกอบ B ครับส่วนคนที่สามซึ่งจะเป็นนางเอกของเรื่องราวนี้เนี่ยมีชื่อว่าไซคีครับผม ประเด็นเนี่ยมันก็อยู่ที่นางไซคีนี่แหละครับเพราะว่านางไซคีเนี่ยแกเป็นผู้หญิงที่แบบเกิดมาหน้าตาแบบสวยมากอะทุกคนมากแบบกอไก่ เก้าพัน ล้านตัวครับด้วยความแบบสวยขนาดนี้ครับผมมันก็เลยทำให้มีตัวผู้มากมายทั้งหลายนะครับผมแห่แหนกันมาดูนางครับผมแล้วเหล่าตัวผู้เนี่ยก็ต้องตกตะลึงในความสวยงามนั้นกันหมดเลยนะเพราะแบบสวยแบบกอไก่ เก้าพัน ล้านตัวทุกคนนั่นแหละก็เลยทำให้นางไซคีนะครับผมเกิดมาก็เป็นผู้หญิงที่มีแฟนคลับแบบจำนวนมากมายมหาศาลนะครับชีวิตของนางไซคีมันก็ happy มีความสุขครับผมแต่ว่า มันมีเทพองค์หนึ่งครับที่ไม่ได้ happy มีความสุขด้วยเทพองค์นั้นเนี่ยก็จ้องมองนางด้วยความอิจฉาริษยานะนั่นก็คือเทพีอโฟไดครับเพราะว่าเทพีอโฟไดเนี่ยแกเป็นเทพแห่งอะไรทุกคนจำได้ไหมแกก็คือเทพแห่งความงามไงล่ะครับนั่นแหละแล้วเทพีอโฟไดเนี่ยแกก็จะมีหนุ่มๆนะครับผมคอยสมัครเป็นสมาชิก OnlyFans ของแกอยู่ไงทุกคนเออพอมีนางไซคีเกิดขึ้นมาเนี่ยก็แบบทำให้พวกหนุ่มๆทั้งหลายอะครับผมหันไปสนใจนางไซคีกันหมดเลยเว้ยเออจนแบบคนทั้งหลายเนี่ยพากันเลิกสมัครสมาชิก OnlyFans ของเทพีอโฟไดกันหมดเลยก็คือเทพีอโฟไดแกเรตติ้งตกนั่นแหละทุกคนแกก็เลยโกรธนางไซคีครับที่แบบเป็นต้นเหตุให้แบบพวกหนุ่มๆหันไปสนใจนางจนลืมเทพีอโฟไดไงก็เทพีอโฟไดนะครับผมแกก็จะมีเทพอีกองค์หนึ่ง ซึ่งเกิดจากเทพแอเรสถ้าทุกคนจำได้ครับผมเทพองค์นั้นเนี่ยจะคอยประจำอยู่คู่ตัวแกตลอดเลยนั่นก็คือเทพที่มีชื่อว่าคิวปิดหรืออีกชื่อก็คือเทพอีรอสนะครับเทพคิวปิดก็คือเทพแห่งความรักนั่นเองนะก็เป็นลูกชายของแกนั่นแหละก็นั่นแหละครับผมเทพีอโฟไดเนี่ยเห็นนางไซคีกำลังแบบว่าโอ้โหได้รับความนิยมครับผมเทพีอโฟไดก็มาปรึกษากับคิวปิดเลยครับคุณลูกคิวปิดค่ะ What อะไรล่ะครับคุณแม่คุณลูกเห็นอีนางนั่นไหมคะอีเจ้าหญิงที่มันทำหน้าระรื่นอ่อยผู้ชายอยู่ตรงนั้นนะคะเออเออ เห็นครับแน่แน่นอนชัวร์เห็นครับแม่ คุณแม่เนี่ยสังเกตมันนานแล้วว่าช่วงนี้เนี่ยเรตติ้งของคุณแม่มัน drop drop แปลกๆอ่ะพวกผู้ชายอ่ะไม่มาสมัคร member แม่เลยมันต้องเป็นเพราะอีนางดอกทองนั่นแน่โอ้ยดูมันทำหน้าแรดเวอร์ golden flower เรียกแม่เลยอี นี่คุณลูกคุณลูกฟังแม่ใช่ไหมคะเออเออเออครับแน่นอนผมผมฟังอยู่ I'm I'm listening ก็ก็นั่นแหละค่ะคุณลูกอีนางทัวดีนี่มันกำลังหลอกล่อผู้ชายของคุณแม่ไปคุณแม่นะเกลียด มากเลย เพราะฉะนั้นคุณแม่เนี่ยฝากคุณลูกช่วยจัดการมันได้หรือเปล่าคะคุณลูกนะ่ะมีลูกศรที่ทำให้สรรพสิ่งตกหลุมรักได้อยู่ใช่ไหมคุณแม่น่ะนะขอให้คุณลูกเนี่ยช่วยเอาลูกศรนั้นน่ะไปยิงอีนางทัวดีหน้าไม่อายนี่ให้ทีสิให้มันน่ะไปตกหลุมรักกับสัตว์ประหลาดที่มันน่าเกลียดที่สุดในโลกไปเลยค่ะคุณลูก <laughs> คิดแล้วขำ <laughs> คุณแม่ฝากคุณลูกจัดการอีนางทัวดีนี่ให้ด้วยนะคะ <laughs> พูดเสร็จครับผมเทพีอโฟไดเนี่ยก็วาร์ปหายไปครับทิ้งให้คิวปิดลูกชายครับผมอยู่กับภารกิจในการจัดการนางไซคีนะโดยภารกิจของคิวปิดเนี่ยก็คือการทำให้นางไซคีครับไปตกหลุมรักกับสัตว์ประหลาดน่าเกลียดนั่นเองครับทุกคนซึ่งสำหรับเทพแห่งความรักของคิวปิดเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่โคตรจะง่ายอยู่แล้วอะเพราะธนูศรแห่งความรักของคิวปิดครับยิงใครใครก็ตกหลุมรักหมดขนาดแบบเป็นก้อนหินคนก็ตกหลุมรักได้อะคือแบบพลังมันโอเวอร์โคตรๆครับแต่ก็นั่นแหละเทพีอโฟไดก็คิดไปแล้วอย่างนี้คิวปิดก็จัดการให้เรียบร้อยเสร็จสรรพนะนางไซคีแกไม่รอดแน่ประมาณนั้นครับผมแต่ว่าเทพีอโฟไดครับแกไม่รู้ตัวเลยครับผมว่าคิวปิดลูกชายของแกเนี่ยกลับกลายเป็นฝ่ายที่ตกหลุมรักนางไซคีซะเองเฉยเลยทุกคนเฮ้ยที่คิวปิดกูโดนซะแล้วก็นั่นแหละครับผมคิวปิดก็ได้แต่ยืนจ้องมองนางไซคีโดยไม่ได้ทำอะไร โดยที่ไม่ได้สนใจภารกิจของแม่เลยนะคือแบบเฮียเทพแห่งความรักกูเป็นฝ่ายตกหลุมรักเขาซะเองอย่างนั้นน่ะเออทุกคนนี่ <laughs> ก็นั่นแหละครับตอนนี้นะคิวปิดที่กำลังตกหลุมรักนางไซคีเนี่ยก็เลยเริ่มวางแผนของตัวเองครับส่วนภารกิจของแม่นะก็อะไรไม่รู้ว่าโยนทิ้งถังขยะไปเรียบร้อยครับผมไม่ได้สนใจแล้วฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยคิวปิดก็เลยคิดแผนการใหม่ของตัวเองครับผมแผนการของคิวปิดมันก็เริ่มมาจากทำให้ผู้คนที่มาหานางไซคีเนี่ยไอเราหนุ่มๆทั้งหลายเนี่ยไม่ต้องตกหลุมรักนางไซคีครับก็คือไม่ยอมยิงศรแห่งความรักให้กับหนุ่มๆพวกนั้นแหละเวลาเนี่ยมันก็ผ่านเลยไปครับผมนางไซคีเนี่ยก็ยังคง top form เหมือนเดิมนะแต่ว่าเหล่าชายหนุ่มมากหน้าหลายตาที่แห่แหนเข้ามานางมาดูนางไซคีเนี่ยผู้ชายพวกนั้นครับผมเขาแค่เข้ามาชื่นชมความงามของนางไซคีแล้วก็จากไปครับแต่ว่าไม่มีชายหนุ่มคนไหนเนี่ยประกาศตัวที่จะขอแต่งงานกับนางไซคีเลยแม้แต่คนเดียวครับนั่นก็เพราะว่าเทพคิวปิดไม่ยอมแผงศรความรักให้กับผู้ชายคนไหนเลยนั่นเองเรื่องนี้เนี่ยมันก็สร้างความไม่สบายใจให้กับพ่อแม่ของนางไซคีมากนะเพราะว่าลูกสาวของตัวเองเนี่ยสวยโคตรๆแต่แบบโสดจนขึ้นคานนะทุกคนนางไซคีก็เหมือนกันเว้ยเออถึงแม้ตัวเองจะสวยเนี่ยแต่ถ้าขึ้นคานเนี่ยมันก็ชิบหายอยู่ดีอ่ะเออเหล่าสาวๆน่าจะเข้าใจความรู้สึกกันนะครับว่าขึ้นคานนี่มันน่าเศร้านะหนำซ้ำเนี่ยพวกพี่สาวทั้งสองของนางไซคีทั้งเจ้าหญิง เอ แล้วก็เจ้าหญิง บี เนี่ยก็มีสามีเป็นตัวเป็นตนกันหมดแล้วครับผมก็มีแต่นางไซคีคนเดียวนี่แหละที่ยังหาสามีแบบเป็นตัวเป็นตนไม่ได้เลยเว้ยนางไซคีแล้วก็พ่อกับแม่เนี่ยก็เลยมาพูดคุยกันครับซึ่งพ่อกับแม่ของนางไซคีเนี่ยก็ไม่รู้จะแก้ปัญหานี้ยังไงนะสุดท้ายเนี่ยพอมนุษย์ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือการไปหาเทพเจ้านั่นเองทุกคนก็นะราชาแห่งอาณาจักรฟาฟาอาเวครับผมก็เลยตัดสินใจนะเอาปัญหาเรื่องลูกไม่มีผัวเนี่ยไปถามเทพครับซึ่งเทพองค์นั้นเนี่ยที่ได้รับความไว้วางใจที่สุดในการเป็นที่ปรึกษาปัญหานะก็คือไม่ใช่มึงป่ะซุด ก็คือเทพอพอลโลนั่นเองครับผมก็ตามที่ได้เล่าไปในคลิปก่อนๆครับว่าเทพอพอลโลเนี่ยคือเทพแห่งสัจจะใช่ไหมทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเทพอพอลโลก็เลยเป็นเทพที่ได้รับความนิยมมากเวลาชาวกรีกโบราณเขาจะปรึกษาปัญหาแก้ไขปัญหาอะไรนะครับผมเทพอพอลโลก็จะเป็นคนคนนั้นนั่นเองครับนะราชาพ่อของนางไซคีเนี่ยก็เลยจัดการเดินทางไปถามเทพอพอลโลเลยครับเข้าไปในวิหารเทพอพอลโลครับผมก็ถามเทพอพอลโลเลยครับผมเออท่านอพอลโลที่น่าเคารพ มีอะไรอย่างนั้นเหรอท่านราชา คือว่าลูกสาวคนสุดท้องของข้านางมีชื่อว่าไซคีเป็นผู้หญิงที่สวยมากมากแบบกอไก่เก้าพันล้านตัวเลยอะท่าน โหมึงโม้จังวะไอ้เหี้ย ฟฟังข้าก่อนคือนั่นแหละครับนางสวยมากแต่ว่า นางอ่ะไม่มีผัวสักทีอะดิท่านไม่มีใครมาสู่ขอลูกสาวของข้าเลยสักคนคันจะให้ข้ามอบลูกสาวให้คนอื่นมันก็ดูจะเสียเกียรติเหมือนกับเอาลูกสาวตัวเองไปขายยังไงอย่างนั้นน่ะข้าไม่รู้จะทำยังไงดีท่านอพอลโลโอ้โหเรื่องอย่างนี้นี่เองได้เดี๋ยวข้าดูให้นะอืมอืมอืมอย่างนี้นี่เองอ๋อเข้าใจละไซคีลูกสาวของเจ้านะนะมีความซวยด้านความรักดาวพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยขึ้นคานแน่นอนเลยอ่ะ ไม่ไม่ไม่จริงใช่ไหมถ้าท่านอพอลโลลูกสาวของข้าจะต้องแก่ตายอย่างโดดเดี่ยวอย่างนั้นเหรอเนี่ยใจเย็นก่อนท่านราชานางยังสามารถหาสามีที่ดีได้อยู่แต่เจ้าต้องทำตามที่ข้าบอกนะก่อนอื่นเนี่ยก็ให้ไซคีลูกสาวของเจ้านะแต่งชุดไว้ทุกข์จากนั้นเนี่ยพวกเจ้าก็นำนางไปปล่อยไว้บนภูเขาปล่อยให้นางเนี่ยอยู่เพียงลำพังนะส่วนพวกเจ้าเนี่ยก็กลับมาได้เลยจากนั้นเนี่ยสามีที่ดีและหำใหญ่จะเป็นคนมารับนางไปเองและไม่ต้องห่วงส่วนพวกเจ้าเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องออกตามหานางเอกเนาะบอกลาลูกสาวของเจ้าซะเถอะลูกสาวของเจ้าน่ะจะมีชีวิตที่ดีกับสามีอย่างแน่นอนราชาครับผมที่ได้ยินแบบนั้นนะก็โศกเศร้าเสียใจมากครับผมแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าคำพูดของเทพอพอลโลเนี่ยก็ถือว่าน่าเชื่อถือมากๆนะจากนั้นเนี่ยราชาก็เดินทางกลับไปครับผมไม่นานหลังจากที่ราชากลับไปครับเทพคิวปิดเนี่ยก็เดินออกมาครับพร้อมกับยื่นตังให้กับเทพอพอลโลครับผมใช่แล้วครับเทพคิวปิดของเราได้ทำการล็อบบี้ใต้โต๊ะกับเทพอพอลโลเป็นที่เรียบร้อยครับผมให้เทพอพอลโลเนี่ยส่งตัวนางไซคีให้กับคิวปิดนั่นเองครับผมมันเป็นแผนของเทพคิวปิดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับผมโอ้โหเทพกรีกนี่มันไว้ใจไม่ได้จริงๆอะ เฮ้ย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 พูดงี้กูเสียหายแล้วเว้ยกูก็พูดไปตามความจริงคิวปิดอ่ะมันเป็นเทพนะเว้ยเป็นสามีที่ดีของไซคีมาบอกว่ากูใต้โต๊ะแบบนี้มัน discredit กูชัดๆเขาเรียกว่าข้าทำขวัญเฮ้ยคนตัดต่อมึงเชิญเทพอพอลโลออกไปดิ
เออได้เลยเพื่อนกูรอเวลานี้มานานแล้ว
อืม
หมั่นไส้พวกมึงมานานแล้วขออีกสัก
ทีเถอะ ก็เป็นไปตามแผนของคิวปิดครับผมจากคำพูดของอพอลโลครับราชาก็เชื่อสุดใจครับผมโอ้โหลูกสาวกูจะต้องโดนเอาไปปล่อยและนั่นแหละแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับผมก็ต้องทำตามที่อพอลโลบอกนางไซคีเองก็โศกเศร้าเสียใจครับผมเพราะว่านางเนี่ยก็จะต้องลาจากบ้านเกิดเมืองนอนและก็ครอบครัวนะทุกคนก็เลยมาส่งนางไซคีขึ้นไปบนเขาครับผมจากนั้นเนี่ยทุกคนก็เดินทางกลับเข้าเมืองไปครับผมปล่อยให้นางไซคีอยู่บนเขาที่นั่นคนเดียวครับนางไซคีที่อยู่บนเขาก็เริ่มกลัว แต่ว่าไม่นานหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดสายลมขนาดใหญ่ขึ้นมาครับผมสายลมนั้นเนี่ยก็ได้ทำการพัดพานางไซคีออกไปจากที่ตรงนั้นเลยครับก็ไม่ต้องเดาครับผมเป็นสายลมของเทพคิวปิดนั่นแหละนางไซคีที่ถูกสายลมหอบมานะครับผมก็ถูกพัดมายังสถานที่แห่งหนึ่งครับเมื่อนางเนี่ยรู้สึกตัวภาพตรงหน้าก็ถึงกับทำให้เจ้าหญิงของเราตกตะลึงนะเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีคฤหาสน์ขนาดใหญ่ที่ตกแต่งด้วยเพชรพลอยตัวอาคารเนี่ยทำมาจากทองแล้วก็เงินซึ่งแน่นอนครับผมคฤหาสน์นี้เนี่ยก็เป็นของเทพคิวปิดของเรานั่นเองนะซึ่งเทพคิวปิดของเราเนี่ยน่าจะซื้อมาด้วยเงินเก็บทั้งหมดของตัวเองนั่นแหละมาซื้อบ้านหรูๆให้สาวอยู่อ่ะก็นั่นแหละครับผมไซคีที่เห็นคฤหาสน์สวยขนาดนั้นก็โอ้โหตาลุกวาวเลยนี่ขนาดเป็นเจ้าหญิงนะเนี่ยปกติอยู่ในวังนี่ก็หรูอยู่แล้วครับผมคฤหาสน์ของคิวปิดนี่มันต้องหรูขนาดไหนก็ไปคิดกันเอาเองนะทุกคนไซคีเนี่ยก็เดินตรงเข้าไปยังคฤหาสน์ครับทันใดนั้นเนี่ยก็มีเสียงกระซิบดังขึ้นมาจากข้างหูแต่นางไซคีเนี่ยหาตัวเจ้าของเสียงไม่เจอนะยินดีต้อนรับนะ baby ท่านท่านท่านเป็นใครนะ I am your husband ไง baby This house is only for you นะ baby เอ๊ะเอ๊ะแล้วแล้วแล้วท่านอยู่ที่ไหนกันปรากฏตัวออกมาเถอะฉันอยู่ที่ไหน It's not a problem ฉันเป็นใคร also not a problem ที่สำคัญกว่านั้นนะบ้านหลังนี้เป็นของ baby คนเดียวเลยนะ baby น่ะจะใช้งานบ้านหลังนี้ได้ตามสบายเลยแล้วคืนนี้ I will meet you baby ก็หลังจากเสียงกระซิบนั้นหายไปครับผมไซคีก็รับรู้เลยว่าเจ้าของเสียงเนี่ยก็ได้จากไปแล้วนะแต่นางไซคีก็ได้แต่สงสัยว่าเจ้าของเสียงนั้นเป็นใครครับแต่ก็นั่นแหละเจ้าของเสียงบอกว่าใช้บ้านได้ตามสบายครับผมนางไซคีก็ทำการเดินเข้าไปในคฤหาสน์เลยครับก็พบกับความหรูหราอู้ฟู่แบบมากมายมหาศาลกอไก่ เก้าพัน ล้านตัวเช่นกันนะครับก็นั่นแหละบนโต๊ะเนี่ยมีอาหารจัดเตรียมอย่างดีครับผมเป็นอาหารที่แบบว่าไม่ว่าจะกินเท่าไหร่เนี่ยก็จะมีอาหารใหม่มาเสิร์ฟเรื่อยๆครับในขณะที่ระหว่างกินข้าวไปเนี่ยก็มีเสียงดนตรีบรรเลงเอื่อยๆมาด้วยครับโหเวลานางไซคีจะอาบน้ำเนี่ยก็มีกลีบดอกไม้โปรยมาครับเรียกได้ว่าคฤหาสน์ของคิวปิดเนี่ยแบบอยู่สบายโคตรๆครับมีทั้งระบบจัดเตรียมอาหารอัตโนมัติระบบเพลงคลออัตโนมัติระบบโปรยดอกไม้อัตโนมัติคือแบบใครมีผัวเป็นคิวปิดนี่คือชีวิตสบายสัสๆแล้วทุกคนแต่ว่านางไซคีเนี่ยไม่รู้นะว่าเจ้าของคฤหาสน์นั้นคือคิวปิดครับซึ่งนั่นแหละคิวปิดบอกว่าจะมาหาตอนกลางคืนใช่ไหมแล้วคืนนั้นก็มาถึงครับคิวปิดก็มาหานางไซคีจริงๆครับผมแต่ว่าคิวปิดของเราครับมีรสนิยมแปลกๆอะไรก็ไม่รู้นะซึ่งผมก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมครับผมแต่คิวปิดเนี่ยไม่ยอมให้นางไซคีเห็นหน้าเลยเว้ยทุกคนคิวปิดเนี่ยปิดไฟในห้องให้มืดใช่ไหมจากนั้นเนี่ยก็เข้าไปโอบกอดนางไซคีจากข้างหลังครับผมก็เพื่อไม่ให้นางไซคีเห็นหน้าเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมนะอาจจะเป็นเทพขี้อายก็ได้ ซึ่งนางไซคีเนี่ยเห็นแบบนั้นก็จะขอดูหน้าตาของสามีตัวเองไงแต่ว่าคิวปิดก็ไม่ยอมให้ดูหน้าครับผมแล้วก็ไม่ยอมบอกชื่อนางไซคีด้วยครับว่าตัวเองเป็นใครนะบอกแต่ว่าตัวเองเนี่ยเป็นเจ้าของคฤหาสน์หลังนี้ครับแล้วก็เป็นสามีของนางครับคิวปิดเนี่ยจะดูแลนางเป็นอย่างดีครับผมซึ่งก็ตามนั่นแหละนางไซคีก็พยายามขอแล้วแบบเฮ้ยท่านเป็นใครท่านทำไมไม่ยอมเปิดหน้าแต่คิวปิดก็ no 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 baby ความรักของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องเปิดเผยอะไรขนาดนั้นหรอกเราเนี่ยแค่รักกันก็พอนะ baby ก็นั่นแหละครับนางไซคีตอนแรกก็แบบมึนๆงงๆยังแบบเฮียกูจะทำยังไงกับสามีคนนี้กูจะรับมันเป็นสามีดีไหมวะแต่ว่าคิวปิดเนี่ยเขาก็ดูแลนางไซคีดีจริงๆครับผมคือแบบโอ้เลี้ยงดูปูเสื่อนางไซคีเป็นอย่างดีครับนางไซคีเนี่ยก็วันเวลาก็ผ่านไปครับผมความรักของทั้งคู่ก็ไปได้ดีครับนางไซคีก็เออเริ่มปรับตัวได้ละสามีกูยังไงก็ไม่รู้แหละแต่ว่ามึงขยันทำการบ้านแล้วก็ดูแลกูดีก็โอเคแหละนะก็นั่นแหละครับทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขครับผมแต่ว่าตัดกลับมาที่ทางครอบครัวของนางไซคีครับผมเขาไม่ได้รู้เรื่องนี้ด้วยครับเขายังคิดว่านางไซคีเนี่ยต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากอยู่บนเขาหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่สาวทั้งสองของนางไซคีเว้ยก็ด้วยความเป็นห่วงน้องสาวอะครับแบบเออน้องสาวถูกเอาไปทิ้งไว้บนเขาคนเดียวนะก็ตัดสินใจที่จะออกตามหาน้องสาวเว้ยทั้งคู่เนี่ยก็เลยออกเดินทางขึ้นไปบนเขาครับผมไปจุดที่ทิ้งนางไซคีเอาไว้นะซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้นางไซคีเนี่ยไม่อยู่ที่นั่นแล้วครับพอพี่สาวเนี่ยไม่เห็นว่าน้องสาวของตัวเองอยู่ตรงนี้แล้วครับผมก็เกิดโศกเศร้าเสียใจครับก็คิดว่าแบบโอ้โหน้องตัวเองไม่น่ารอดแล้วแน่นอนว่ะไอ้เหี้ยแบบเจ้าหญิงอะโดนเอาไปทิ้งป่าคนเดียวมันจะไปรอดได้ยังไงวะนั่นแหละพี่สาวก็ร้องห่มร้องไห้ครับผมโศกเศร้าเสียใจครับคิวปิดเนี่ยก็มารู้เข้าครับผมก็เลยจะมาบอกนางไซคีครับว่าเออเนี่ยพี่สาวของเธอมาร้องไห้อยู่ตรงนั้นนะแต่ว่าเธอเนี่ยไม่ต้องไปเจอพี่สาวหรอกฝากให้ตัวของคิวปิดเนี่ยไปบอกพี่สาวเองก็ได้ว่าเออนางไซคีเนี่ยสบายดีนะมีอะไรจะฝากบอกพี่สาวก็ฝากบอกนางคิวปิดได้นั่นแหละคิวปิดก็เอาเรื่องนี้ไปบอกนางไซคีครับผมแต่ว่านางไซคีเนี่ยทันทีที่รู้ว่าพี่สาวออกตามหาตัวเองใช่ไหมแล้วก็กำลังเสียใจอยู่นางไซคีก็เกิดอาการอยากเจอพี่สาวมากทุกคนก็คิดถึงครอบครัวครับก็อยากจะเจอพี่สาวทั้งสองเจ้าหญิง A กับเจ้าหญิง B ครับผมแต่ว่าคิวปิดเนี่ยก็เตือนไซคีไปครับว่าพี่สาวของเธอเนี่ยอาจจะนำความวุ่นวายมาหาทั้งตัวของไซคีเองแล้วก็ตัวของคิวปิดได้ครับผมอย่าจะเจอเลยดีกว่าคิวปิดก็เตือนนางไซคีไปครับแต่ว่าไซคีเนี่ยไม่ยอมฟังครับผมก็แน่นอนแหละมันเป็นครอบครัวเออจากลากันมานานมันก็ต้องอยากเจอใช่ไหมก็ยืนกรานกับคิวปิดครับผมว่าจะขอเจอพี่สาวหน่อยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละด้วยพลังของมนุษย์เมียครับผมสุดท้ายนะคิวปิดก็เลยจำใจเนี่ยที่จะต้องพาพี่สาวทั้งสองเนี่ยมาที่คฤหาสน์ตามคำขอของนางไซคีนั่นเองครับซึ่งคิวปิดเนี่ยก็ใช้สายลมพัดพาเจ้าหญิงทั้งสองมานะเมื่อไซคีเจอกับพี่ๆเนี่ยก็ดีใจมากครับผมเออพี่น้องได้เจอกันแล้วเป็นฉากในละครนะทุกคนวิ่งไปกอดกันแบบปุ๊บพี่ไซคี อารมณ์ประมาณนั้นนะทุกคนเออเทพคิวปิดเห็นแบบนั้นก็ส่ายหัวนั่นแหละเพราะเทพคิวปิดเนี่ยคิดว่ามันจะต้องเกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นแน่นอนนะแต่ก็ปล่อยไปครับก็นางไซคีเลือกแล้วเนี่ยเทพคิวปิดก็เลยปล่อยให้คนทั้งสามเนี่ยคุยกันส่วนตัวครับส่วนตัวเองเนี่ยก็จากไปนะตอนแรกเนี่ยทั้งสามคนเนี่ยก็คุยกันสนุกสนานนะผมพี่น้องเจอหน้ากันพูดคุยกันมีความสุขนะแต่ว่าความรู้สึกเนี่ยมันก็ค่อยเปลี่ยนไปเว้ยเมื่อพี่ๆทั้งสองเนี่ยของไซคีได้เห็นคฤหาสน์ของคิวปิดครับผมแบบว่าโคตรจะหรูอ่ะก็นั่นแหละตอนกินข้าวมีเพลงคอตอนอาบน้ำก็มีดอกไม้โปรยมาแถมคฤหาสน์ยังมีอัญมณีตกแต่งเต็มไปหมดเรียกว่าหรูกว่าวังที่พวกพี่ๆอาศัยอยู่นั่นอีกคือตอนนั้นเนี่ยความคิดของพี่สาวทั้งสองเนี่ยที่จากตอนแรกใช่ไหมแบบว่าห่วงน้องสาวของตัวเองเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มแบบอิจฉาน้องสาวของตัวเองแล้วทุกคน <laughs> คือแบบเฮียน้องกูมันอยู่ดีว่าอยู่ดีกว่ากูอีกเฮียกูสาเป็นห่วงมึงนะเว้ยอะไรอย่างนั้นน่ะก็นั่นแหละพอมันเกิดความอิจฉาครับผมมันก็เริ่มอยากจะละลาบละล้วงละพี่สาวเจ้าหญิง A กับเจ้าหญิง B เนี่ยก็เลยถามนางไซคีไปครับว่าเนี่ยเจ้าของคฤหาสน์นี่มันเป็นใครอะไรยังไงครับผมก็ซักไซถามนางไซคีไปครับนี่ไซคีแล้วสามีของเธอเนี่ยไม่เป็นใครเหรอไซคีที่ได้ยินคำถามแบบนั้นมาก็ถึงกับจุกเลยครับผมเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ตัวเองอาศัยอยู่กับคิวปิดเนี่ยตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมว่าคิวปิดเนี่ยเป็นใครครับได้ยินแต่เสียงแล้วก็รู้ว่ามีตัวตนครับมาหาเฉพาะตอนกลางคืนไม่เคยเห็นหน้าด้วยซ้ำไปนะไซคีเนี่ยก็ได้แต่กระอักกระอ่วนครับผมก็แบบ
อีอ้วนเนี่ยยุทธอะ เป็นสายตำรวจ
เออก็เขาเป็นคนที่ไม่ชอบเปิดเผยตัวน่ะเออไม่ชอบเปิดเผยตัวเหรอแล้วเขาหน้าตายังไงอะตี๋เข้มหรือว่าตาสองสีล่ะก็คือแบบว่าตาสองสีมั้งไซคีนะครับผมก็ได้แต่ตอบคำถามอ้ำอึ้งอึ้งอึ้งครับเพราะว่านางเองเนี่ยก็ตอบไม่ได้เว้ยตอนนั้นเองครับที่พี่สาวเนี่ยเห็นพฤติกรรมแปลกๆของนางไซคีเนี่ยก็รู้ทันทีเลยว่าไซคีเนี่ยน่าจะไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับผัวตัวเองอะผัวคนนี้เนี่ยมันแปลกๆแน่นอนนะแล้วด้วยความอิจฉาริษยาน้องๆครับผมพี่ๆทั้งสองของนางไซคีเนี่ยก็พูดไซโคพูดขู่นางไซคีต่างๆนานาไปเลยครับเออคือแบบไซคีไม่ใช่ว่าผัวของแกเป็นปีศาจอัปลักษณ์หรอกนะ ฮะอะไรไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผัวฉันไม่ใช่ปีศาจอัปลักษณ์นะแล้วรู้ได้ไงไม่ไม่ใช่อะฮะเนี่ยฉันฟังจากแกก็รู้แล้วแกไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยดิใช่ไหมตอบอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งอะแล้วที่แกบอกว่าเขาไม่ชอบเผยตัวโอเชเลยผัวแกเป็นปีศาจแน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์สามร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยเว้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์สามร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยถ้าไม่ใช่ปีศาจอัปลักษณ์อะจะปิดบังตัวตนเพื่อคิดสิคะคุณน้องสาวคิดสิคิดสิตอนนี้เนี่ยแกอาจจะคิดว่าเขาเป็นสามีที่ดีใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเจ้านั่นน่ะอาจจะแค่เลี้ยงแกให้อ้วนขุนแกให้ตุ้ยนุ้ยก็จับกระแดก็ได้นะเว้ยสักวันหนึ่งอะ แดกแดกเลยเหรอเชี่ยแล้วแล้วแล้วหนูจะทำยังไงดีอะเฮ้ยไซคีระวังสามีคนนี้ของแกไว้นะแกต้องแกต้องทำตามที่พี่บอกนะไซคีแกน่ะเตรียมตะเกียงแล้วก็มีดเอาไว้เลยนะพอแกเห็นว่าผัวแกหลับใช่ไหมแกก็จุดตะเกียงให้มันเห็นชัดๆจากนั้นก็เอามีดจ้วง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 ให้ตายหายไปเลยเชื่อพี่ไอ้คนนี้มันอันตรายจริงๆนะคฤหาสน์แปลกตาอย่างเงี้ยอยู่ไม่ได้ไซคีกลับบ้านเราเถอะนะไซคีที่ได้ยินแบบนั้นครับผมก็ถึงกับหน้าซีดเลยครับทุกคนคือแบบโอ้โหเจอคำขู่ของพี่เข้าไปและอย่างคำพูดของพี่สาวเนี่ยมันก็ดูสมเหตุสมผลด้วยเว้ยทุกคนเพราะแบบคิวปิดมันไม่เคยเปิดเผยหน้าตัวเองเลยไม่บอกด้วยว่าตัวเองเป็นใครครับผมก็นั่นแหละผมก็งงอยู่ว่าคิวปิดมันรสนิยมมันแปลกแปลกประหลาดอะทุกคน <laughs> ก็นั่นแหละครับไซคีก็เลยเกิดความสงสัยในตัวสามีของตัวเองขึ้นมาจากตอนนั้นเลยนะก็นั่นแหละครับผมไซคีนะครับผมที่คิดว่าสามีของตัวเองเนี่ยเป็นปีศาจขึ้นมาจริงๆครับก็เตรียมการตามที่พี่บอกเลยครับผมคืนนั้นเองเนี่ยคิวปิดก็กลับมาตามที่ปกติครับก็กลับมานอนที่คฤหาสน์กับไซคีเหมือนเดิมนะแต่คราวนี้เนี่ยนางไซคีของเราครับผมแกล้งทำเป็นนอนหลับครับแล้วเมื่อแน่ใจครับผมว่าคิวปิดสามีของตัวเองเนี่ยน่าจะหลับไปเรียบร้อยแล้วนางไซคีก็แอบย่องลุกออกจากเตียงครับค่อยๆย่องค่อยๆย่องไปแล้วก็ไปหยิบตะเกียงที่เตรียมเอาไว้ครับผมจากนั้นเนี่ยก็เอามีดออกมาครับมือนึงถือตะเกียงมือนึงถือมีดเอาไว้ถ้าหากคนที่นอนด้วยเนี่ยเป็นปีศาจจริงๆไงไซคีก็เตรียมจ้วงจ้วงจ้วงเลยครับก็นั่นแหละก็ค่อยๆเดินเดินเดินไปเว้ยแล้วก็เอาตะเกียงเนี่ยไปจ่อตรงหน้าคิวปิดครับค่อยๆจ่อค่อยๆจ่อปุ๊บก็แสงไฟครับผมก็ค่อยๆส่องไปที่หน้าครับตอนนั้นเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งแรกครับผมที่ไซคีเนี่ยได้เห็นใบหน้าของคิวปิดแบบชัดๆนะก็ต้องบอกเลยครับผมว่าคิวปิดเป็นระดับเทพนะเขาไม่ใช่ปีศาจร้ายอัปลักษณ์หรอกแต่เป็นเทพหนุ่มลูกงามกันเลยทีเดียวครับผมไซคีที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ทั้งดีใจแล้วก็โล่งใจครับผมที่แบบสามีของนางเนี่ยแท้จริงแล้วไม่ใช่ปีศาจแต่อย่างใดนะแต่เป็นพ่อหนุ่มรูปหล่อหล่อเหลาเอาการก็นั่นแหละครับนางไซคีที่เห็นหน้าของคิวปิดครั้งแรกครับก็มองหน้าคิวปิดด้วยความหลงไหลนะแล้วก็เผอิญว่ามองนานเกินไปเว้ยจนไซคีเนี่ยไม่ได้สังเกตว่าน้ำตาเทียนที่จ่อหน้าคิวปิดอยู่เนี่ยมันเริ่มละลายแล้วทุกคนก็นั่นแหละในที่สุดน้ำตาเทียนครับมันก็ละลายแล้วก็หยดลงใส่ไหล่ของเทพคิวปิดในทันทีครับตอนนั้นเนี่ยคิวปิดที่โดนน้ำตาเทียนหยดใส่ก็สะดุ้งตื่นนี่ครับก็นะก็ภาพที่เห็นครับผมก็คิดดูว่าคุณสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับเจอผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเมียของตัวเองครับผมเอาตะเกียงมาจ่อที่หน้าส่วนมืออีกข้างเนี่ยถือมีดรอจ้วงไว้ครับผมเป็นคุณนะคุณจะทำยังไงครับก็นั่นแหละสำหรับเทพคิวปิดครับผมเทพคนนี้แกไม่รีรออะไรครับผมพอเห็นแบบนั้นเนี่ยแกหายตัวปุ้มไปเลยครับคือแบบหายไปเลยฟุ่มไซคีที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจไปทุกคนคือแบบคิวปิดหายไปแล้วก็พยายามจะพูดขอโทษขอโพยคิวปิดครับผมพยายามจะอธิบายว่าเออเนี่ยมันเข้าใจผิดกันใช่ไหมแต่ว่าคิวปิดเนี่ยก็ไม่ปรากฏตัวให้นางไซคีเห็นอีกเลยนับตั้งแต่ตอนนั้นครับผมแล้วก็ก่อนที่คิวปิดจะจากไปเนี่ยคิวปิดก็ได้พูดกับนางไซคีเป็นครั้งสุดท้ายครับผมความรักไม่อาจอยู่ได้ในที่ที่ไม่มีความเชื่อใจกันและข้าไม่อาจอยู่กับเจ้าได้เมื่อเจ้าไม่เชื่อใจข้า ตอนนั้นเองครับผมนางไซคีก็ได้รู้ในทันทีเลยว่าตัวตนที่แท้จริงของสามีที่นางอยู่ด้วยมาตลอดเนี่ยจริงๆแล้วก็คือเทพคิวปิดเทพแห่งความรักนั่นเองครับแต่ว่ามันก็สายไปแล้วครับผมทันทีที่ไซคีเนี่ยสงสัยในตัวตนของคิวปิดมันก็ทำให้ความรักอย่างคิวปิดเนี่ยไม่สามารถอยู่กับนางได้ก็เหมือนกับคู่รักที่มันไม่เชื่อใจกันนั่นแหละครับทุกคนมันก็ไม่สามารถเป็นคู่รักกันได้ใช่ไหมและนั่นเองก็ทำให้คิวปิดเนี่ยก็ได้จากนางไซคีไปอย่างไม่มีวันหวนกลับมานั่นเองครับผม
ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ หากข้อมูลที่เล่าออกไปมีความผิดพลาดตรงไหน หรืออยากให้ channel เนี้ยปรับปรุงตรงส่วนไหน ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ พวกผมขอฝากช่วยกดติดตาม หากชอบผลงานช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้กับ channel เล็กๆนี้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงมากๆเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ